ไปเลยเรือโอ้โหจ๋าเว้ยเพราะว่าถ้เลือสัมาระิดว่าอุไม่ลงแล้วจะเป็นโบกี้อะไรเงี้ยมอจะเกรงอะไนเมากจริงตอนผมคิดว่า ขัดเลเล็กๆเลยครับเพราะว่าเลี้ยก็ขัดตั้งแ่เล็กๆมาหัดตอนโตมันเหนื่อยครับเพราะว่ามันแค่เลี้ยงนิดๆลงลากเลยน่ารักจริงๆยิ่งยิ่งหัดให้ให้ให้ได้ก่อนแปดขวบเลยนจอดเพราะว่าหลุมจิ๋วหมจินคอมพิวเตอร์นะครับพอเกินแปดข้ว อะไรที่จะยักเข้าไปในทาร์ดิสก์ยาก <c oughs> แต่ก่อนไปปว๋นเนี่ยยักอะไรเข้าไปในทารดิสก์ง่ายมาก <c oughs> อ้วาวหนุไ่าหนาหนสุดออันไหนยาที่สุดเป็่อนไหนอ้โค ทะลุต้นไม้ใหมะทะลุต้นไโะไรครับตน้งครับโอเคครับคืออย่างนี้อย่างนี้โอเคเพราะว่าการสมนนอนในระณัเนี้ <c oughs> มันสร้างความคิดสร้างสรรค์ครับแล้วเด็กที่มีช็อต แปลกๆยากๆทุ่ปราเด